สวัสดีครับ วันนี้ทดสอบปั๊มน้ำนะครับ ตัวนี้ก็ 3 แรงนะครับ 3 แรง 2 นิ้วนะครับ แต่ว่าเปลี่ยนใบพัดใหม่นะครับ เพราะว่าใบพัดของเดิมมันเสีย มันแตก ตอนนี้ก็เอาใบพัดของเวนมาใส่นะครับ มันจะประมาณ 8 แฉกนะครับ ถ้าของเดิมมันอยู่ที่ประมาณ 6 แฉกนะครับ อันนี้ใส่ 8 แฉกนะครับ เดี๋ยวจะทดสอบนะครับ แล้วก็วัดรอบให้ดูครับ อ๋อ ตัวนี้เป็นระบบออโต้นะครับ ออโต้ ก็ปรับ แต่ว่าเราไม่ปรับให้สุด ปรับให้สุดอยู่ที่ 2.2 แอมป์นะครับ รอบประมาณนี้นะครับ 2,800 อันนี้ระบบไฟประมาณ 60 กว่าโวลต์นะครับ 2,800 ถ้าเป็นโซลาร์เซลล์มันจะสูงกว่านี้นะครับ ถึง 3,000 รอบ ก็ตัวนี้เป็นระบบออโต้นะครับ กรอง ก็อันนี้ของลูกค้านะครับ แต่ว่าชุดนี้พร้อมจัดส่งนะครับ ตัวนี้เป็นระบบออโต้เลยนะครับ เวลาไฟดับนะครับ อันนี้เราปรับ volume ต่ำสูงสุดเลยนะครับ อันนี้ปรับ volume สูงสุดเลย เวลาไฟมาปั๊บ ปั๊มจะทำงานเองนะครับ ตามกระแส ไม่ต้องไปปรับ ปรับเท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับ มาดูรอบใหม่ อันนี้เป็นลูกปืนใหม่นะครับ แล้วก็เสียงเงียบนะครับ 3,000 รอบนะครับ มันอยู่ที่กระแสไฟ ไฟหลวงบางทีมันต่ำกว่า 200 มันก็ต่ำ ถ้ามา 200 เต็มจะได้ 3,000 รอบ ตัวนี้พร้อมจัดส่งนะครับ ท่านใดสนใจโทรมาได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ